มาครับ อยู่กันในเกม FIFA ยี่สิบสอง Player Mode โหมดนี้เราจะทำการสร้างนักเตะ ขึ้นมาแล้วสวมบทบาท สเตฟานโน วินเซนโซ ลูกครึ่งอิตาลีไทย ไม่ไทยแล้วล่ะ ลุยกันเลย มาเลือกทีมที่เราจะเล่นกันก่อน ผมไม่อยากเริ่มที่ทีมใหญ่เลย เดี๋ยวจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่น แต่ทีมเล็กนี่สิเราจะไปเล่นกับทีมอะไรดี แน่นอนอยู่แล้วลีกที่เราจะเล่นคือพรีเมียร์ลีก
ว้าว
แอสตันวิลล่าก็น่าสน เบนฟอร์ด ไบรตัน ไบรตันก็น่าสนใจ อืม เลือกยากอยู่ในเนี่ย ตัดทีมใหญ่ๆทิ้งไปก็ออกไปเจ็ดทีม สรุปทีมที่ผมจะเล่นคือไบรตัน ฉายาไบรตันโลน่า เพราะต่อบอล เล่นตรงเท้ากันได้สนุกมาก น่าสนใจไบรตัน
ว้าว
ประมาณนี้ ลุย เข้ามา เริ่มแรก เจอกับ โหมดใหม่ของ Player Mode อ๋อ เป็นการใช้ Skill Point เพิ่มความสามารถของนักเตะของเรา
ว้าว
เราเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุก ก็ต้องมีการจ่ายบอลที่ดี อืม ตอนนี้ผมลังเลอยู่ว่าจะเลือกเพิ่มความสามารถให้มันสมดุลหรือว่า เราจะไปสุดสักทางหนึ่งเลยดี อืม ถ้าเพิ่มตรงนี้ค่า บอลโค้งจะเพิ่มกับ vision vision ไม่น่าจะต้องแตะแล้วเพราะ เจ็ดสิบ เพิ่ม เพิ่มส่งสั้นส่งยาวดีกว่า อืม ประมาณนี้ อืม โอเค เหลืออีกสองแต้ม ไปลองดูค่าอื่นๆว่างว่าประมาณเท่าไหร่ ฟรีคิก ถือว่าต่ำ ไม่เอาดีกว่า ball control dribbling เอาให้มันสักเจ็ดสิบ จะได้พอดี กับฟรีคิกแล้วกัน โอเค ส่วนอีกระบบหนึ่งเข้ามาระบบ perk
Wow.
อืม เราเป็นกองกลางก็ต้องเลือก perk ที่เกี่ยวกับการ assist น่าจะประมาณนี้ เกมกระชับมิตร เกมแรกเจอกับเลวานเต้ นี่ไบรตันเปิดตัว วินเซนโซหมายเลข ยี่สิบสอง นักเตะ สัญชาติอิตาลี เย็ดเคโคตรเท่
Wow.
สเตฟานโน วินเซนโซเลือกมาเล่นให้ไบรตันโลน่าเพราะชื่นชอบสไตล์การทำทีมของ แกรแฮมพอตเตอร์ อายุ สิบแปด ปี ถือว่าวัยกำลังดี ก่อนอื่นมาดู squad ทีมเราดีกว่าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อืม ส่วนมากตัวจริงตัวหลักก็ เจ็ดสิบ up ขึ้น ถือว่าไม่น่าเกลียด
Wow.
ตอนนี้ status ของเราก็เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ ถือว่าสูงเลยทีเดียว มาดูค่าแรงของเราดีกว่า แปดพันสองร้อย ยูโรต่อวีค ค่าตัว ห้าล้านห้าแสน ยูโร ถือว่าเยอะพอสมควรกับดาวรุ่ง
Wow.
ไปเริ่มซ้อมก่อน ระบบเกมนี้เราต้องซ้อมเพื่อความเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกรแฮมพอตเตอร์ จากขีดสีส้มด้านซ้าย เพื่อเราจะได้เริ่มต้นเป็นตัวจริง
Wow.
ตอนนี้ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะทำให้เริ่มเป็นตัวจริงนะครับ ต้องซ้อม ซ้อมมาไหนดี เอานี้ดีกว่า ซ้อมเปิดบอลแล้วก็กองกลางเราเลือกน่าจะเปิดบอลดีกว่านะ โอเค อีกอย่างหนึ่ง เอาเลี้ยงด้วยดีกว่า จะได้เลี้ยงบอลคล่องๆนิดนึง โอเค ลุยเกมซ้อมกันเลย สเตฟานโน วินเซนโซ ค่าครอส ห้าสิบเก้า ต่ำจริงๆ มาเริ่มครอสบอลลูกนี้ เจอดักได้อย่างง่าย ไม่หมูแล้วฝึกซ้อมนี้ เปิดโค้งมาลูกนี้สวยทรอสซา ยังไง อีกรอบหนึ่ง บิซูมาดักได้ สวยงาม ด้านนี้โดนดักได้ตลอดเลยเว้ย เปิดโค้งๆลูกนี้ ทรอสซาโมงไม่ได้ จะได้เอไหมเนี่ย วินเซนเปิดลูกนี้ โอ้โห แน่นไปไหนกองหลัง หรือว่าเราเลือกระดับความยากยากเกินไป อ้าว เข้า สวยงาม เปิดอีกรอบหนึ่ง สงสัยได้มีต่อรอบสอง ฝึกซ้อมอันนี้ ลองส่งสั้นดู อือ ลองกะ ประมาณนี้ไม่ผ่านเว้ย เอาไหม เปิดโค้งลูกนี้ โอ้ย อีกรอบนึง อืม จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย หาช่องดีๆซะหน่อย สวยงาม ดี โอ้โห โอ้ย ไม่เข้าด้วย
Wow.
ดี เอาเว้ย มีสิทธิ์ผ่านแล้ว สวยงาม สวย เวลเบก หาช่องเปิด เกือบ สวย โอ้โห ชนเสา นี่ โอเค เอแล้ว ไม่ต้องซีเรียสแล้วทีนี้ โอ้ย เปิดเลย ได้ โอเค อืม ย้อนหลังอีก โอเค ผ่านไปแล้วแบบฝึก อันที่หนึ่ง ต่อมาแทงทะลุช่อง น่าจะได้ใช้บ่อยละ ท่านี้ ไปเลย โอ้โห แรงเกิน เสียดายจริงๆ ขอรอบเดียวผ่านเถอะ อืม แรงเกินอีกแล้ว เฮ้ย ครั้งนี้เบาเกิน แต่ยิงโอ้โห ยิงไม่ตรง ครอส ซัดลูกนี้โอเค สวยงาม เฮ้ย บีแล้ว อีกสักลูกหนึ่ง ซัด โอเค ผ่านไปด้วยดี ถือว่า แตกต่างกับ FIFA ยี่สิบเอ็ด พอสมควร แต่รู้สึกว่าถ้าอยากเล่นให้มันเต็มประสิทธิภาพต้องเล่นของ PlayStation ไฟว์ เฮ้ย อยากเล่น พี ห้า จังเลย เล่น พี ซี ไปก่อนแล้วกันนะ นี่สวยงาม สวยงาม โอเค ต้องฝึกให้ดีๆ จะได้เป็นตัวเลือกตัวจริง สิบเอ็ด ตัวจริงแรก นี่ เอ เรียบร้อย หืม หืม ถือว่าไม่ค่อยเตี้ยมากจนเกินไป สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน อือหือ มันยังยิงชนเสาให้อีกเว้ย ครอสซาลูกนี้ โอ้โห คล่องจัด เรียบร้อย ฝึกเสร็จแล้ว Level up อืม พอฝึก level up แล้วจะได้แต้มมาอัพค่าความสามารถของนักเตะ อ๋อ เป็นระบบแบบนี้นี่เอง
Wow.
เราเลือกไปสายใดสายหนึ่งเลยดีไหมเนี่ย หรือว่าจะเพิ่ม passing น่าสนใจแบบ โอ้อันสุดท้ายใช้เจ็ดแต้มเลยเหรอ ถือว่าเยอะพอสมควร นี่ต้องไปให้สุด ส่งไกล แปดสิบสอง แล้วตอนนี้
Wow.
อีกหนึ่งแต้มเพิ่มอะไรดี shot power กับฟรีคิก จุดโทษ โอเค ประมาณนี้ ที่ได้เพิ่มมาใหม่ perk ใหม่คือ ตอนนี้ของเรา assist ส่วนอันใหม่คือเพิ่มของการยิงไกลเข้ามา น่าสนใจฮะ ลองเรื่องนี้ไปใช้ดู กองกลาง ตัวลุกยิงไกลดี โอ้ สุดยอด ส่วนตรงนี้เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งกับค่าส่วนสูงและน้ำหนัก อืม ถือว่าเพิ่มมาดี ตรงนี้ ไปลุยเกมแรกกับเลเบเต้เลยดีกว่า เปเอสเชเปิดตัวเซจิโอ รามอสกับลีโอเนล เมสซี่
Wow.
อ้าว ยังฝึกได้ก่อนที่จะไปเริ่มกับเลมันเต้ นี่อันที่เราเคยฝึกแล้วก็จะอยู่นะครับ สวยงาม เลื่อน level up ไปอีก ได้มาอีกสามแต้ม ไปเพิ่มความสามารถกันเลยดีกว่า ส่วน perk อันใหม่ เป็นของกองหลัง ไม่ได้ใช้หรอก ค่า passing อืม สองแต้มเลยเหรอ ใช้ไปเพื่อเราจะได้เก็บแต้มไปปลดอันสุดท้ายที่ใช้เจ็ดแต้ม
Wow.
โอเค Overall เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเอ็ด อือหือมาแล้วเกมแรกของสเตฟานโน วินเซโซ ในสีเสื้อไบรตัน เกมระหว่างไบรตันพบกับเลบันเต้ ในเกมกระชับมิตร เดินลงสนามแล้ว โอ้โห ได้เริ่มต้นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเลยเหรอ สุดยอด ส่วนนี่เป็นภารกิจที่เขาให้มา เราต้องเลือกว่าเราจะเลือกอันไหนอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะทำได้ เราจะได้ค่าโบนัสเพิ่มอีก หนึ่งพัน มาแล้ววินเซนต์ เอ ไอ ภาคนี้จะ สมจริงหรือเปล่า มากกว่าภาคยี่สิบเอ็ดอยู่หรือเปล่านะต้องมาลองดู พึ่ง เริ่มกับไบรตันยังไม่รู้จักเพื่อนร่วมทีมหมดเลย เดินจับไม้จับมือกันก่อนจะไปฟาดแข้งกัน เกรแฮมพอตเตอร์น่าเครียด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของไบรตัน มาในระบบ ห้าสองหนึ่งสอง กองกลางตัวรุก เป็นเจ้าหนูดาวรุ่งคนใหม่ สเตฟานโน วินเซนโซ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของเลบันเต้ มาในระบบ สี่สี่สอง กองหน้าคู่ อืม น่าสนใจ เกมกำลังจะเริ่มแล้ว ลุย ลูกนี้เป็นเกมบุกของเลมันเต้ต่อบอลกันกลางสนาม ค่อยๆลากขึ้นมา อือหือ ชื่ออ่านยากจัดๆ อ่านแบบภาษาสเปนยังไงเนี่ย โอ้ สมแล้วเป็นบอลสเปนต่อบอลกันเท้าสู่เท้าดีมาก เจอดังดักได้ สวนของไบตันโลน่า อือหือ ต่อบอลกัน นี่ ไม่แพ้เหมือนกัน ต่อบอลเท้าสู่เท้า อือหือ เพิ่งชมไป ยังไง สวยมาโมเปดักได้ เพื่อนมันให้เอนโดนี่ ยก อือหือ เจอสกัดได้ ได้ย้อนคืนเลบาเต้ ออกมาด้านข้างลูกนี้ลากมา โอ้หลังห้า จะเหนียวไหมเนี่ยเพื่อนเรา มาลูกนี้ ยิงติดซานเชส ง่ายเกินไม่ได้กินซานเชสหรอก เปิดเต็มมุมลูกนี้คว้าได้ง่ายๆโอเค เปิดขึ้นหน้ามา ต่อบอลกันกลางสนาม สวย โอ้ถอยรับถอยมารับบอลด้วย ถือว่าดี มาเปิดลูกนี้โอ้ย มิซูมามาให้วินเซนต์ โมเป โมเป โอ้โหวินเซนต์เห็นข้างบนว่างให้ลูกนี้สวยงาม ยังไงสตอรี่มาร์เปิดติด ติดอีกรอบหนึ่ง ถือว่ายังไม่ค่อยคลิกกับเพื่อนนะเนี่ยครึ่งแรก เปิดลูกนี้มา มง เก็บจังหวะสองได้ ยังไง ซัด โรเจอร์มาดักได้ เวลาโฮวิด โอ้ยเลยย้อนคืน เบียดเบียดเบียดไม่เข้าเลยเว้ยดังดักได้ลูกนี้โหบอลยังเข้าทางของเลบันเต้ ยิง เกินไป เปิดบอลไกลลูกนี้ของซานเชสมง เฮโดนี่มงลูกนี้วินเซนเก็บได้ ยังไง ต่อบอลกันสวยงาม วินเซนออกมาให้บิสุมาคืนวินเซนยิงลูกนี้ ยิงไม่หนีตัว เตะมุม เปิดเข้ามามง มงเคลียร์ ดังเก็บได้อยู่ มาให้วินเซน โมเป บิสุมา โมเปเก็บได้ ยังไง บิสุมา โมเปตอกส้นลูกนี้โอ้โหเอนโดนี่คืนเอนโดนี่โอ้โหสวยงาม ทำงานแล้วไบตันโดน่า ต่อบอลกัน งามหยดย้อยจังหวะนี้ ยิงคมอีก อือหือ ซัดลูกนี้เสาแรกไม่เหลือ
Wow.
ถือว่าเลือกทีมเล่นได้ดีนะเนี่ย ฟอรินเอนโดนีขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ทดเวลาครึ่งแรกหนึ่งนาทีโอเคอืมตอนนี้ครึ่งหลังมาเป็นเกมเปิดเกมรุกของเลบันเต้ค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมาสไตล์สเปนจริงๆ
Wow.
ยังไงจะดักได้ไหมเนี่ยถือว่าอึดอัดพอสมควรได้เล่นตำแหน่งเดียวเนี่ยโอ้โหต่อบอลลูกนี้ซัดเรียบร้อยสวยงามเหมือนกัน
Wow.
โอ้โหต่อบอลแข่งกันเลยเว้ยนัดนี้อือหือเล่นหนึ่งสองกันในที่แคบยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะกับการเล่น Player Mode เบียดลูกนี้โอเคแอมตี้จิ้มมาได้วินเซนฝากมาที่บิสุมายังไงค่อยๆต่อเกมกันขึ้นมาโมเปมาให้วินเซนโอ้โหกระโดดลูกนี้ยิงโอ้โหออกเฉยไหนดูซิออกยังไงอืมเฉียดคานบนไปนิดเดียวต่อบอลกันขึ้นมาจากด้านหลังของไบรตันวินแมนจะเจาะยังไงเนี่ยไบรตันฝากมาที่วินเซนวินเซนค่อยๆต่อบอลขึ้นไม่รีบ แทงทะลุมาให้เมาเป ตอกส้น โอ้โหสวยงามยิงโอ้ยมันยังเซฟอีกเว้ย โอ้โหต่อบอลกันอย่างสวย ยิงไม่เข้าได้ไงเนี่ย ต้องไปเพิ่มค่าการยิงก่อนซะแล้ว โมเป ครอส บิซุมา แทงทะลุช่องมาให้ ลูคาเดีย เวทเมน เปิดลูกนี้ติดติดอีก โอ้โหเตะมุม อ้าวไม่ใช่เตะมุมเว้ยแฮนด์บอล ฟรีคิกลูกนี้เปิดเข้ามา อือหือ ยังได้อยู่จังหวะสองของไบรตัน บิสุมามาให้แลมตี้บิสุมา โอ้โหโมเปตอกส้นลูกนี้จริงโอ้โหโคตรสวย ทำงานอีกแล้วไบรตันโลน่า โอ้โหประเดิมเกมแรกยิงได้เลยเว้ย จังหวะเข้าทำสวยงาม อือหือตอกส้นลูกนี้ ยิงเข้าไปสิครับ ไม่น่าพลาดจังหวะสองนี้ ถือว่าเปิดตัวสวยกับ ไบรตัน สะใจเลยครับ พอตเตอร์ หนึ่งประตูในหนึ่งแมตช์ของสเตฟานโนวินเซนโซ เอาตัดบอลลูกนี้ได้ ได้ย้อน ไบรตันได้ย้อนลูกนี้ยังไง บอลที่เวทแมน อ้าวอยู่ที่ดังมาให้โมเปโอ้เบิ้ลลูกนี้หลุดมาแล้วยิงเรียบร้อย นี่เบ่งกล้ามเลย โอ้โหเกมเปิดตัวสวยงามจริงๆ ต่อบอลกันมันชิบหายไบรตัน เหมือนว่าจะปัดไม่ออกเนี่ยโอเคโดนนิดเดียว สองประตูของ วินเซนต์ ยิงนาทีที่เก้าสิบด้วย ทดเวลาสองนาทีกำลังจะหมด อ้าวตัดบอลได้อีกแล้วบอลอยู่ที่โมเป โมเป เบิ้ลมาให้กรอส แทงทะลุช่องลูกนี้แรงเกิน หมดเวลาการแข่งขันไบรตันชนะเลมันเต้ไปสามประตูต่อหนึ่ง โอเค ถือว่าเปิดตัว นัดแรกได้ดี ผลงานน่าจะเป็นที่พอใจของเกรแฮมพอตเตอร์ สถิติขึ้นมาแล้ว โอ้โห เรตติ้งได้สิบ เล่น เก้าสิบสาม นาที สวยงาม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้า